ในหุบเขาแห่งหนึ่ง มีสัตว์อยู่ สาม ตัวที่ขายของเหมือนกัน แต่ทำยอดขายไม่เท่ากัน แม้จะขายของเหมือนกันเป๊ะ ใครตั้งราคาถูกที่สุด ใครขายได้เยอะที่สุด เจ้าแกะตั้งราคา พัน ตรงๆ มันเชื่อว่าของคุณภาพดีควรตั้งราคาตรงๆ ไม่ต้องหลอกใครหรอก พัน ก็พูดไปเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนมองแล้วรู้สึกแพงแบบไม่มีเหตุผล แม้ของจะดี แต่ใจคนยังไม่อยากจ่าย เจ้าแพะกลัวขายไม่ออกเลยลดราคาลงเหลือ เก้าร้อยห้าสิบ แต่พอลดราคาปุ๊บกำไรหาย ลูกค้าก็ยังลังเล รู้สึกว่าถูก แต่ไม่รู้ว่าคุ้มไหม เจ้าจิ้งจอก ตั้งราคา เก้าร้อยเก้าสิบ อย่างมีจิตวิทยา ตั้งราคาที่ไม่ถึงพัน โดยตั้งไว้ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ ในใจคนซื้อรู้สึกว่าไม่ถึงพัน เมื่อเทียบกับของเจ้าอื่น เก้าร้อยเก้าสิบ ดูคุ้มกว่า ทั้งที่ต่างกันแค่ สิบ บาท แต่จิ้งจอกกลับขายได้เยอะที่สุด และไม่ต้องลดราคา คนซื้อใช้อารมณ์ในการตัดสินใจมากกว่าเหตุผล ตัวเลขอย่าง เก้าร้อยเก้าสิบ พันสองร้อยเก้าสิบ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีผลกับอารมณ์ของคนซื้อมากกว่า
อยากได้เทคนิคการขายหรือการตลาดจริงๆ ที่เล่าแบบสนุกๆ กดหัวใจ กดแชร์ และกดติดตาม Nina Digital นะคะ